ส่วนตัว ครับผมครับสวัสดีครับผมKUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกมDie Young ใน part ที่2แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่จุดไหนของแผนที่ครับผม โอ้ยผมว่าเดี๋ยวเราต้องหาที่สูงๆกันนะครับผม ไป ตรงไหนมันสูงๆบ้างนะเอ๊ะตรงนั้นมี tower ครับผม เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย อ๋อเป็นเบอร์รี่ มา เดี๋ยวเราจะขึ้นที่สูงก่อนนะครับผมแล้วก็สำรวจดูซิว่า รอบๆนี้มันจะมีสิ่งก่อสร้างอะไรอยู่บ้างนะ แล้วเราก็จะเปิดแผนที่ดูนะครับผม อุ๊บ ตรงนี้มีหนูข้าจับได้ หลบได้ครับผม เป็นไงคล่องเลย ปุ๊บ ขึ้นไปขึ้นไป อึ๊บ ผมว่าบริเวณนี้น่าจะเหมาะ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับผมมาเดี๋ยวมากางแผนที่กันเลยดีกว่า ก็สังเกตนะฮะตัวเกมมันจะมีquest หลักให้เราทำนะฮะนี่รู้สึกว่ามันให้เราไปที่Castle Tower ใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่บริเวณนี้หรือว่านี้ ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่ามันมีลูกศรชี้อยู่แล้วก็มีวงกลมนะฮะ ผมว่าไอ้ tower ที่มีวงกลมตรงนี้น่าจะเป็นตรงนั้นแน่ๆฮะเห็นไหม แล้วก็จุดนี้น่าจะเป็นบริเวณนี้นะฮะ ส่วนบ้านหลังใหญ่ตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะหรือไม่ก็บ้านหลังนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะหลังนี้มากกว่าว่ะ และด้านหลังเราก็จะเป็น tower อีก tower หนึ่งครับผมคือ tower นี้นะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆวะ เหมือนคนเดิน เหมือนมีคนเดินอยู่แถวนี้นี่ไงนี่ไงเห็นป่ะ มีคนเดินอยู่ครับผม แล้วฝั่งนู้นล่ะ อึ๊บ โอ้ ผมคิดว่าผมจะยังไม่ไปตามภารกิจนะครับผมอยากจะลองสำรวจ บริเวณเกาะนี้ให้รอบๆก่อนนะครับผม ไปบ้านหลังนี้ไปตรงนี้แล้วก็ไปตามบ่อน้ำเนี่ยฮะเห็นลางๆเนี่ยฮะ ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางไปณจุดนี้นะไป จุดแรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ น่าจะเป็น tower ตรงนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ปุ๊บลงตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ โอ้ยเจ็บไหมเนี่ยไม่น่าจะเจ็บนะ ไอ้นี่ก็เป็นห้องที่เราเคยมานะฮะ สามารถลงตรงนี้ได้เอ้ยได้ไหมได้นะได้นะ โอเค ไหนว่า tower เอ๊ะตรงไหนวะ นั่นไง โอเคครับไป ค่อยๆเดินไปนะครับผม ในระหว่างที่เราเดินก็ระวังงูกัดด้วยล่ะ นี่ แล้วเราก็เก็บไอ้พวกดอกไม้สีเหลืองๆด้วยนะ ดอกไม้สีเหลืองนี่เราสามารถที่จะเอาไปทำยาได้นะครับผม เป็นอะไรที่ work มาก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน โอเค ไม่มีอะไรตามมานะ เยี่ยมไปเลย โอเค ผมว่าน่าจะขึ้นเนินนี้ไปก็น่าจะถึงแล้วนะ ตรงนี้มีเบอร์รี่ เยี่ยมไปเลยครับผม มา เดินก็ต้องระมัดระวังนะครับผม มองซ้ายมองขวาให้ดี เอ๊ะ เอ้ย ตรงนี้มีต้นไม้ เก็บก่อน ชึบ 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 เยี่ยม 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 ปะ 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 อ้าว รู้สึกว่าดอกไม้สีส้มจะเยอะมากเลยครับผม บริเวณนี้ เก็บไม่ได้แล้วครับผม เต็ม เบอร์รี่กินได้ กินก่อน ไป มองซ้าย มองขวาให้ดี มองซ้าย มองขวาให้ดี ปุ๊บ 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 เอ๊ะ tower นี้รู้สึกมันจะมีรูปหัวควายด้วยนะฮะ เหมือนเป็นโลโก้เกมเลย เดี๋ยวกันนะ มีอะไรตามมาปะเนี่ย ไม่มีนะ โอเค ผมจะลอง craft นะฮะ เวลาเราจะ craft อะไรก็ต้องระวังให้ดีนะครับผม เพราะว่า อาจจะมีงูกัดก็ได้นะ <laughs> เข็ดเหลือเกิน จาก part ที่แล้วนะฮะ กำลังยืน craft ของ เอ้ย ตรงนี้มีจุด save อ่ะ กำลังยืน craft ของอยู่ดีๆครับผม งูมันกัดขาทั้งนั้นนะ ไป ผมจะเล่นแบบค่อยๆสำรวจไปนะครับผม ปุ๊บ เบอร์รี่ กินได้ครับผม ตรงนี้มีดอกไม้ เก็บสิครับ บริเวณหอคอยนี้รอบๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม โอ้โห ที่จริงเกาะนี้มันก็เป็นเกาะที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับผมดูจากสายตานะฮะ คือไม่ใหญ่ไม่เล็กอะฮะ เหมือนกับมันจะไม่ใหญ่ แต่มันก็ใหญ่ เอ๊ะ มันยังไงกันวะ <laughs> โอเค ไป อึ๊บ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปสำรวจบนหอคอยนะฮะ เอ๊ะ นี่เป็นอะไร แคปเมทัลนะ เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง โอเค ปีนตรงนี้ ปุ๊บ โอเค กระดึบกระดึบ เห็นแล้วปีนเก่งๆอย่างนี้นะครับผม คือเบื้องหลังของตัวละครหลักของเรานะครับผม คือเขามีความสามารถทางด้านการปีนเขานะครับผม ที่จริงตัวเกมมันมีไตเติ้ลนะครับผม ตอนต้นเกมนะ แต่ว่าผมตัดออกไปเพราะว่ามันมีเสียงดนตรีประกอบว่าผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไง ก็เลยต้องตัดไตเติ้ลออกไป อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เก็บไม่ได้นะฮะ ตรงนี้เหมือนถ้าเป็นเหมือนจะเป็นทางลงนะครับผม โอเค กดลง กด space ใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมได้ยินเหมือนกับจะเป็นเสียงคนว่ะ Can you help me? ใครก็ได้ช่วยฉันที แล้วกูจะลงตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ ตรงนี้เหรอ โอเคไป สังเกตนะฮะ ถ้าเรากอดนานๆนะฮะ มันจะมีไอ้เส้นสีเทาๆที่อยู่ในวงกลมนะครับผม มันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะฮะ มันคือความเหนื่อยนะฮะ หรือว่าเป็นพละกำลังนั่นเอง
Can you hear me?
โอ้ย
Help!
เฮ้ย ทำไมเก็บอะไรไม่ได้สักอย่างเลย มีคนโดนขังอยู่ในนี้ครับผม
Anyone, just please get me out of here!
เอ้ย ใจเย็น เสียงดังเว้ย ดูสิ
Huh? Who are you?
โอ้ยอยู่คุณเป็นใคร อ่ะ
Please, whoever you are, get me out of here!
ฉันต้องการออกจากที่นี่ มันต้องการให้เราช่วย มันออกจากที่นี่นะครับผม
<laughs> Thank heavens! Please, open this damn hatch!
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสวรรค์ เอ้ย แต่ฉันไม่มีกุญแจนะเว้ย
Fuck me. I can't take being stuck in here anymore.
โอเค ขี้เกียจคุยว่ะ รู้สึกจะเป็น quest นะฮะ
All right.
โอเค
No! Please, don't abandon me. I'll go crazy in here.
คือเดี๋ยวเราจะต้องให้มันรออยู่ที่นี่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหากุญแจนะ
Please, don't forget about me.
หาทางช่วยมัน โอเค คือตอนนี้เราต้องทิ้งมันไว้ที่นี่ฮะ เราไม่มีกุญแจจะช่วยได้ยังไงล่ะใช่ไหม ตรงนี้เราก็ยังเปิดไม่ได้เลย ไอ้นี่ก็ไขไม่ได้ เฮ้ย ทำไมผมเก็บพวกของพวกนี้ไม่ได้เลยวะ มันเต็มเหรอ มันเต็มเหรอ มันเต็มได้ไงวะ ผมลองเปิดช่อง item ก่อนนะฮะ item อ๋อ นี่ เราสามารถกินได้ไหม item อ๋อ น่าจะกินได้เลยครับผม ปุ๊บนี่ กินแล้วมันเพิ่มอะไรอ่ะ โอ้ เลือดเราเต็มอยู่แล้วนี่ โอ้โห เสียดายของว่ะ มี2อย่าง มีกระป๋องเบียร์ เก็บ โอ้ย งั้นผมกินเบียร์ก่อน ปุ๊บ กินเบียร์ กดใช้ไงวะ โอเค น่าจะเพิ่มน้ำนะครับ โอเค แล้วก็เก็บกระป๋องอาหารมา เฮ้ย นายรออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปหาทางช่วยนายก่อน ปุ๊บ มันจะต้องมีกุญแจซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งครับผม โอเค ผมว่านายคงยังไม่ตายนะ ฮึบ ยังไงวะ ขึ้นยังไงเนี่ย อีกชั้นเหรอ กระดึบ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  โอ้โห มันจะกระโดดถึงวะเนี่ย เฮ้ย ถึงว่ะ เฮ้ย ปั๊บ โอ้โห เฮ้ย นี่มันไร้กาจจริงๆเว้ยฮะ ขึ้นไป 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 โอเค แล้วก็ได้ทำการสำรวจหอคอยตรงนี้แล้วนะครับผม เอ๊ะ จะเรียกหอคอยหรือว่าจะเรียก tower ดีวะ เรียก tower ดีกว่านะ ต่อไป เราจะไปตรงไหนดีวะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปตั้งหลักที่บ้านแฝดก่อนแล้วกันนะครับ คือบ้านไอ้บ้านสองหลังอะตรงที่เราไปกินน้ำนะฮะ กลับไปตั้งหลักตรงนั้นก่อน แล้วค่อยคิดอีกทีว่าเราจะไปไหนกันต่อ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มันในแผนที่มันจะมีแบบ เหมือนจะเป็น เอ๊ะแผนที่นี้มันเหมือนกับ มันเป็นแผนที่ใหญ่ๆเลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนี่ยเหมือนจะเป็นบ่อน้ำอะครับผม เราน่าจะอยู่บริเวณนี้นะ ถ้าเราเดิน เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเดินเลาะตรงนี้ไปน่าจะเจอบ่อน้ำนะฮะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าบ่อน้ำนั้นมันเอาไว้ทำอะไรนะครับผม โอเค ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ปึ๊บ เฮ้ยแต่ก็อยากไปสำรวจนะครับผม เราเล่นเกมนี้เราต้องสำรวจให้ทั่วนะฮะ เฮ้ย จึ๊บ โอ้ เป็นไงล่ะ ฝีมือการปีนตึกของข้า ฟุบ อาจารย์ เยี่ยม เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เป็นบ้านแฝด ระหว่างบ้านแฝดกับหอคอยนี่มันจะเป็นบ่อน้ำเฮ้ย ไม่ใช่เด็ ตรงนั้นเป็นบ้านแฝด ชักงง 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 บ้าน เอ๊ะ ตรงนี้เป็น บ้านหลังใหญ่เหรอ โอ้ ช่างผมแม่งเหอะ <laughs> ไอ้หา save ก่อนแล้วกัน save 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 เดี๋ยวเราจะเดิน ลองเดินเลาะๆดูกันนะ เผื่อจะเจอบ่อน้ำ ถือว่าเป็นการสำรวจไปเรื่อยแล้วกัน ผมจะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะหิวน้ำนะฮะ แล้วเราก็จะกลับไปตั้งหลักตรงบ้านแฝดอีกทีหนึ่ง เฮ้ย เอ้ย งู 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 เฮ้ย ผมอยากลองว่ะ ผมอยากลองต่อสู้กับงูดูครับ เฮ้ย มาได้งู เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่างู เอาเปล่า ไหนวะ มันไปไหนวะ มันอยู่แถวๆนี้ครับผม เฮ้ย ไม่แน่จริงนี่หว่า ไหนวะ ไหนวะงู ออกมาสิวะ มันไปแล้วครับผม โอเค ไปแล้วก็ไป ไม่สนใจ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งหาบ่อน้ำดูนะครับผม ผมอยากรู้ว่ามันคือบ่อน้ำอะไรอ่ะ มันอาจจะเป็นบ่อน้ำที่ใช้สำหรับกินน้ำก็ได้นะ มองซ้าย มองขวา แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรที่เหมือนกับบ่อน้ำเลยนะ <laughs> ตาย เฮ้ย นี่ เก็บไม่ได้ว่ะเต็ม ขอสำรวจก่อนละกัน เฮ้ย นี่ไงบ่อน้ำ มันอาจจะมีคนอยู่ในนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวกันนะ มองก่อน มองก่อน เผื่อมีใครอยู่แถวนี้หรือว่ามีไอ้พวก หมานะฮะ นี่ไง เฮ้ย กด เฮ้ย กดดูได้ปะ ลงได้ไหม มันลงได้ปะ ลงไม่ได้ปะวะ เฮ้ย เหมือนจะลงได้ปะ บ่อน้ำมันเชื่อมต่อกันปะวะเนี่ย เฮ้ย ลงได้เปล่า ผมอยากลองลงอะ ถ้าเราลงไปมันจะตายไหม อยากรู้อยากเห็นอีกแล้ว มันเหมือนมีทางไปอยู่ด้านล่างครับผม แต่ว่าถ้าเราลง ไปแล้วจะขึ้นได้ไหมอะ โอเค ผมขอลองเปิดแผนที่ก่อนนะ เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรวะ เนี่ย แต่มันมีตั้ง3บ่อเลยนะ ผมว่ามันต้องมีความลับซ่อนอยู่ในบ่อน้ำนี้แน่นอนครับผม โอเคป่ะ แต่ตอนนี้เรา จะย้อนกลับไปที่บ้านแฝดก่อนนะครับผม กินเบอร์รี่กัน เอ๊ะ ไปกลับไปที่บ้านแฝดนะฮะ กระดึบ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  ไหนว่าบ้านแฝดหลงแล้วครับ tower น่าจะอยู่บริเวณนู้น บ้านแฝดน่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ นี่เราเดินกินเบอร์รี่ก็เกือบจะอิ่มแล้วนะผมว่า เบอร์รี่นี่มันเป็นอาหารแบบ อะไรอะไรอะไร อยากโอ้หมาน้อยหมาน้อยมา โอ้หมาน้อยหมาน้อย โอ้เสียงจะกระเล่นเกม Metal Gear มีเสียงดังแวบอีกนะโอ้โห เอ้ยเอ้ยหมาน้อยหมาน้อย ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก นี่กระโดดข้ามรั้วปุ๊บกินขาดนี่เป็นไงล่ะปุ๊บ ไม่ได้แดกบอกไว้เลย ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก โอ้กลับมาถึงบ้านแฝดแล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป น้ำบ่อน้ำ บ่อน้ำอะไรหมาน้อย <laughs> ไอ้หา ไปสำรวจบ่อน้ำมาเจอหมา เรียกผิดๆถูกๆเลย เฮ้ย โอเค ผมว่ามันไม่ตามเรามาแล้วล่ะ ไอ้พวกนี้มันน่าจะมีอาณาเขตของมันครับผม ก่อนอื่นแล้วเดี๋ยวเรากินน้ำก่อนนะฮะ โอเค เอ๊ะ อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีฟ้ามันก็มืดวะ งง <laughs> มันคืออีไยวะเดี๋ยวนะอยู่ดีฟ้ามืดเฉยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้เราอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ไปตรงไหนต่อดีครับผม เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงบ้านหลังใหญ่ดีกว่า เนี่ย ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ มองซ้าย มองขวา เวลาเดินก็ต้องดูดีๆนะครับผมเดี๋ยวงูกัดนะฮะ เอ๋ ไม่น่าจะมีงูเนาะ ฮะผมเห็นงูเฮ้ยผมอยากลองมานานแล้ว งู เอามางู เอางู เอางูเอางูตีให้ตาย ตีเป็นไงล่ะ มันรู้จักซะแล้ว ไม่รู้จักซะแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไอ้ประแจนี่มัน โอ้ยมันมีค่าความเสียหายด้วยนี่หว่าชิบหายแล้ว <laughs> ตีไปตีมาแม่งพังได้นะครับผม โอ้เอ้ยตรงนั้นมันจะมีต้นไม้อยู่ครับผม ตรงนี้เป็นบ้าน เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นไม้ก่อนดีกว่ามันมีเหมือนกับเป็นเศษผ้าแดงๆแขวนอยู่นะฮะ ไป อย่านะ เอ๊ะอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันมีคนแก้ผ้าอยู่อ๋อไม่แก้ผ้าครับใส่กางเกงตัวเดียว เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร กระตุกกระตุกหน่อย อ๋อเสียงแมงวันชิบหายตกใจหมดเฮ้ยตรงนี้มีจุด save อ่ะ เดี๋ยวดูสิ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ๊ ใครมานอนตายอยู่นี้เอ้ยใครมาโดนฆ่าตายอยู่นี้ครับผมตรงนี้มีเศษกระดาษแล้วก็ เหมือนจะเก็บได้กระเป๋านะฮะ โอ้พวกนี้ขี้เกียจอ่านมากเขาบอก เหมือนเราจะได้นี่นะครับผมเป็นกระเป๋า โอเค อ๋อนี่ รู้สึกว่ากระเป๋านี่มันจะช่วยเพิ่มช่องเก็บของให้เรานะครับผม ตอนแรกนะช่องเก็บของเราจะเต็มที่แค่3ใช่ไหมตอนนี้เพิ่มกลายเป็น5นะฮะโอเคเยี่ยมไปเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเก็บ ดอกไม้สีเหลืองเพิ่มได้นะฮะนี่ตรงนี้มีดอกไม้สีเหลืองนะฮะ เก็บเลย ปึ๊บ ตรงนี้ก็มีดอกไม้สีเหลืองเอ๊ะสีขาวนี่เก็บได้ไหมสีขาวเก็บไม่ได้ครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะคราฟเพิ่มเติมไม่ได้แล้วว่ะรู้สึกว่า ช่องเราจะเต็มว่ะ ตอนนี้เรามีผ้าพันแผล2นะครับแล้วก็ มี กล่องพยาบาล3ก็ดอกไม้สีเหลืองเราเต็มยังวะ ดอกไม้สีเหลืองเต็มแล้วครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจที่บ้านหลังใหญ่กันดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งผมว่าเซฟตรงไหนก็ดีเหมือนกันครับผม กันตาย เอ๊ะหรือว่าเราจะไปตรง ทุ่งแสงตะวันก่อนครับผม ตรงนู้นน่ะ ตรง temple นะฮะ ไหนดูซิ มีคนอยู่ปะ เหมือนจะไม่มีคนอยู่อ่ะเอ้ยมีคนเดินอยู่โอเคยังไม่ไปดีกว่า <laughs> เอาไว้ไปทีหลังแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงบ้านหลังใหญ่ก่อนนะครับผม ผมว่าตรงนู้นแน่ๆเลยครับผมไอ้ Castle Tower ครับผม ปุ๊บปุ๊บ ค่อยๆเดินนะฮะ เฮ้ยอะไรอะไร กระตุกเลย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรต้องฟ้อเมื่อกี้นี้ ผมตกใจเลยเมื่อกี้นี้อะไรวะ ไหนอะ ผมหูไม่ฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ผมโดดเหย่งเลย มันฟ่ออะ เนี่ยอะไรอะ อะไรทำไมมันฟ่ออยู่แถวเนี้ย มันทำให้เราตกใจเล่นเหรอ เนี่ย <laughs> ผมว่ามันเป็นไอ้นี่ว่ะ มันเป็นแบบ jump scare เข้าใจไหมเหมือนกับทำให้เรา เนี่ยเวลาคน ใช่ไหมเวลาคนเดินเข้าไปเหยียบ มันจะฟ่อเหมือนกับเขาวางแปลนเอาไว้ตรงแถวๆนี้ไงเวลาเราเดินเข้าไปเหยียบมันจะฟ่อไง มันทำให้เราตกใจอ่ะ เอาที่หายกระตุกเลย มาโอเคครับผมกลับมาต่อนะฮะเมื่อกี้ผมไปเหยียบไอ้ตรงที่เป็นบั๊กอะฮะ ที่เหยียบก้อนหินก้อนนั้นแล้วมันร้องฟ่อฟ่อฟ่อเหยียบไปเหยียบมาแม่งเกมแม่งเด้งหลุดออกจากเกมเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยังเล่นอีกยังเล่นอีกยังแม่งหลุดออกจากเกมอีกคือดู <laughs> ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น ฟ่อ เอาหายละ โอเคไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันไม่มีงูนะครับผมแต่ว่ามันเหมือนเป็นบั๊กเกมอะฮะ โอ๊ยทำไมตรงนี้มันกระตุกวะ ไอ้ที่กระตุกนี่เพราะไอ้บั๊กนี่ป่ะวะบั๊กฟ่อๆนี่ป่ะวะ อะ แปลว่าไอ้เสียงฟ่อนี่มันมาก่อนงูเว้ย มัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่ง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  ตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะ งูตามมาปะงูไม่ตามมานะ โอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านหลังนี้กันดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ เอ๊ะ ตรงนี้มีประตูนี่หว่า แต่ผมว่ามันไม่น่าจะเข้าได้อะ ใช่ไหม เข้าได้มันก็ง่ายเกินไปละ ผมจะค่อยๆล็อกกำแพงไปนะฮะ โอ้ย นี่แอบแบบสายลับ เฮ้ย จะมีใครตามหลังเรามาไหม อ๋อ เป็นไงล่ะ ตรงนี้เหมือนจะสูงว่ะ เฮ้ย สูง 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 ผมว่าลงไปมีเจ็บอะ ค่อยๆลงดีกว่า อึ๊บ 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 ไปครับ อ้าว อะไรวะ อยู่ดีฟ้าสว่างเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้ฟ้ามืด ฟ้ามันสว่างอีกแล้ว เอ๊ะ มันยังไงวะเกม แน่ ฟ้ามืดอีกแล้วครับผม เออ แปลกแท้ เอ๊ะ ฟ้าสว่าง ฟ้ามืด มันยังไงครับ มันจะเอายังไงกันแน่ มันจะเอามืดหรือจะเอาสว่าง แอบมืดอีกแล้ว โอเค ตรงนี้มีทางเดินไปนะ นี่ ผมเตรียมไว้ก่อนเลย เตรียมประแจก่อนเลยครับผม หนูมาฟาดหัวแตกอะ เอาเด อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ปึ๊บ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  โอ๊ยโอ๊ย รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีจุดเซฟนะฮะ เยี่ยม โอเค โอ้โห รู้สึกว่าจะมีการปีนกันแบบยกใหญ่ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผม Die Young ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อใน part หน้านะครับผม โอเค ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ หรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย ปีนอีกแล้ว ปีนอีกแล้ว